มาค่ะมาหมู่ สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า ใส่หละแนวอ่างท่านผู้ชม
แม่ อะไร
เอ้ามันไปไหนแล้ว เสียซ้ำพี่น้องโอ้ย ว่าแต่ว่าง แว่นตาเอออยู่ในหัวคนนี้ ดูที่อะไรอยู่บนหัวแม่ผึ้งตะเน่ตรึบ แว่นตาแว่นตาของมันต้องมีของมันต้องมี แพ็คของส่งของพ่อเพียงดู เหมือนเออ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 สวัสดี
สวัสดีค่ะพบกับซ่องแม่ผึ้งลูกสาม
เสีย
เซียนซ่า
ให้พอเพียงใส่แว่นตาแว่นตาผู้ใหญ่บ้าน <laughs> โอ้ยบ่มีดังอีล่ะ เรายังไม่มีดัง <laughs> ไม่มีดังโอ้ยหัวหยุ่งแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะกินโกโก้พี่น้องกาแฟโกโก้
โกโก้
นี่เรามีแว่นตา
แล้วโกโก้ล่ะ
เรามีแว่นตาซิ่ง อยู่นี่อยู่นี่โกโก้อยู่นี่ เรามีแว่นตาอันโกโก้มีโปรเด้อพี่น้อง
โกโก้ มาเอาโกโก้มาเดี๋ยวเขาเพียงตัดก่อน
สองแถมหนึ่งเด้อ แพ็คบึมบึมอยู่
แม่เอามา
อ่ะตัดตัดนี่ตัดตัดด้านนี้
ตัดด้านนี้
สวัสดีค่ะสวัสดี
มาเดี๋ยวเขาเพียงตัดให้
นี่หัวหยุ่งหัวหยองพี่น้องเออเออเออยาเฮ็ดน้อง โอ้ยคือสิตัดจำแท้โอ้พอแล้ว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 มันสิความ โอ้
ละเท
ไม่ได้กินได้แล้วเมื่อกี้ก็เฮียไปรอบนึงแล้ว
ละเท
จืด
สวีดัสสวัสดี ลูกอ่อนอัววุ่นวาย
เท
กินโกโก้จ้ะ โกโก้นาริตะโกโก้นาริตะพอแล้ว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  โอ้ยดังไหม
ใช่
<laughs> ของมันต้องมีหกล้านคนดูรับฟังรับชมโอ้กดปั่นกดปั่นนี่เด้อไม่เพิ่งกินอันนี้จ้ะโกโก้นาริตะปกติสองร้อยเก้าสิบ
ได้แล้ว
โปรสอง นั่นอีพ่ออีแม่ไม่ได้กินดอกเรียบร้อยอวสาน ไล่สดอีหลี <laughs> ไปเอาผ้ามาเช็ดไปลูก
อดกินเลย
อดกินเลย
มาแม่
อดกินเลย
เอาพาถูพื้น
ไม่ได้กินดอกพี่น้องโอ้ยเอาไม้ถูพื้นอันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาไม้พี่น้องเอาไม้ขัดขาดทั้งเทคนิค โอ้ยมันสิถือคอมแม่นี่แล้วมันสิถือคอมแม่นี่แล้วอีหลีเด้นี่น้อง
เอาผ้าเสร็จแล้วตัด
อีหลีเด้นี่นี่ ไม่ได้กินดอกลูกวนอ่อนอัวสิกินย้ำได้เป็นจังซี่ล่ะ เออ ไม่ได้การดอกพี่น้อง โอ้ยตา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 ยคอมข่อย อืม <laughs> ภาษาซี แว่นไหมภาษาเออนี่ล่ะ <laughs> หามาได้แล้ว ข่อยเก่งว่าข่อยไปหามาได้ ส้มโกโก้ว่าสิกินโกโก้ว่าสั่นความบึ้มอดกิน เอาไหม โอ้ยพี่น้องภาษาซีข่อยไม่ได้กินเด้อ ข่อยถูเงินผู้เจ้าเบิง ผู้เจ้าเบิง อากลาก
ล้างให้เลย
โอ้ยมาหน่อยเอ้ย โอ้ยอวสานโกโก้ไม่ได้กินหรอก เบื่อนายลูกเต้า โอ้
พี่พี แม่ไส้เหลือง
ไปไปแบบมืดมืดนี่แหละพี่น้องไปเป็นหมู่เนี่ยมืด มืดเลยเด้เขาจะปิดไฟเหมือนเราได้นี่ เขาปิดปืนปิดไฟเลยแล้วพอเพียงถูให้แม่เด้อ ป๊าดค่อยเปียกเบิดพี่น้อง ค่อยเปียกค่อยมามืดมืดนี่แหละ ค่อยมามืดมาค่ำอู้มืดมืดไปเป็นหมู่เนี่ย โอ้ยมืดแห้ง โอ้ยบ่ไหวลูกเต้า ลูกเต้าดื้อหลายพอสิได้ โอ้ย เปิดแฟลชไม่สิได้บ่นี่ ก็เปิดประตูเปิดปืนเปิดไฟ ออกเวลาไฟก็บ่ออกอีก แต่สร้างเนาะโอ้ย เออ บ่ได้กินดีดอกพี่น้องเลยหลี่ไม่เลาะกินเลาะนี่ดอก สร้างลูกสร้างเต้าอันที่ไล่แต่ดนๆเลยเด้บ่ได้ไล่ไหม เออเคยเคยไล่ก็บ่ได้ไล่บ่ได้เว้าน้ำพี่น้ำน้องเนาะสวัสดีคุณวาสนา เบิ่งมันเฮ็ดโกโก้เฮียแหม่เมื่อกี้ <laughs> เออ บ่ได้กินอีหลี ความบึ้ม เห็นว่าฟ้าวส่งฟ้าวกินฟ้าวแล้วบ่ได้กินดีบ่แม่นว่าความเทื่อนี้เทื่อเดียวเด้ ความหลายรอบแล้วภาษาซีสิเว้าให้ฟัง เมาม้อยหอยสังรอบดึกมึงเป็นตาซะก่อน อืมเช็ดให้สะอาดเลยลูก คอยเมีย คอยเมียน้ำลูกน้ำเต้า คอยมากินไหมเบิ่งในความได้เมื่อกี้นี่ส่งแล้วความเอาไหม รอบสอง ถูให้สะอาดเลยถูให้สะอาดเลยไม่ไม่ไม่กินกับหนูแล้ว เออ เขาไม่ได้กินดอกอันกล้องนึงมีสิบซองเขาได้กินอยู่ดอกห้าซอง นอกนั้นลูกมาเล่นเอาไว้สูงวันไหนกับมานั่นซื้ออันไม้โลมันตีนมาให้กระจังแล้วจังได้ อืมเวลาแม่ส่งนี่ญาติกิน
พอเพียงเสร็จแล้วค่ะ
เออ นะคะ ไปจัดการค่ะอย่ามายุ่งกับแม่นะทีนี้นะ
ค่ะ
เออ ไม่ได้กินดีดอกพี่น้องขอศูนย์ ขอศูนย์เหรอลูก
แม่เอาของเด็กมาให้หน่อย
ไม่ค่ะ กินไปแล้วค่ะหาเอง
ไม่อยากหาเอง
หนูรู้ไหมกางเกงแม่ก็เปื้อนโกโก้ไปแล้วเนี่ย เออเนี่ยเห็นบ่นี่
แม่
พี่ใดมาฝากร้านให้คือดีแท้
กระโปรงเปื้อนกาแฟพอเพียง
โบกมือทักทายโบกมือทักทายจ้ะเออพี่รุจียังไม่นอนเหรอ เอออีหยังนี่โปปังเออหายช่วยหน่อย ขายซอยแน่เธอ พี่หลวยหวัดดีรอบดึกจ้ะดูแว่นตาซะก่อนของมันต้องมีของมันต้องมี
แม่กิ้งกือข้างหลวง
แพ็คของว่าสิแพ็คโกโก้
วิ่ง ขัน
ไปไปหากับพี่ภูไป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  ไปอยู่กับพี่ภูว่าสิแพ็คโกโก้แพ็คกาแฟมาสั่น
พี่ภู
โปรสองแถมหนึ่งเด้อผู้ใดบ่ทัน อัน โปรตีนก็มีโปรตีนเขาแถมมาร์กนาริตะด้วยโปรตีนก็แถมมาร์กนาริตะนั่นแหละ เออบ่ได้ขายของดีดอกพี่น้องลูกอ้นอ่อนอ่อนข่อยเมื่อยน้ำลูก ข่อยเมื่อยน้ำลูกคุณอ่ะยิกข่อยอีกต่างหาก ไม่พอของไม่พอส่งญาติกัน แย่งกันก็อย่าว่ากันเด้อทยอยจัดส่งเด้อคุณพี่สมัยก็สั่งไปแล้วสิบห้ากล่อง ทยอยจัดส่งจากของพ่อๆกันญาติกันยึงยังเหลือแต่โกโก้ใครส่งข้างโกโก้ล้วนน่ะได้เลยใครป่นกาแฟบ่ได้ <laughs> ว่ากาแฟคนคนจะมากินหลายกว่า เปิดอัน ดราม่าจนปิดไล่แพ้วผ้าเออเจ้าเจ้าว่าเขียนขี้ข้านเบิง จนขี้ข้านเบิงพี่อันขายของค่าขายของค่าแพ็คขายของเออดราม่าเบิดทุกช่อง ไปเห็นช่องมีมีมือก้อนมือวานกับมีคนมาว่าให้เราไปเห็นช่องอันโกกีกับมาว่าอันเกี่ยวกับคุณย่าอืม มาคุณย่ามา
แม่พ่อเอาเผ็ดเผ็ดให้พอเพียงกิน
ว่าอีหยังเกาะ ว่าอีหยังเกาะอัน
แม
เอาบิ๊กเอาพี่น้องมาเต็มบ้าน
่ พ่อเอาเผ็ดเผ็ดให้พอเพียงกิน
อืมแม่คุยกับประชาชนคน ว่าเอาพี่น้องมาเต็มบ้านยายทวดเลยน้องกับน้องเขตได้เห็นใหญ่บ้านนี้ว่าซ่านี่แต่ผู้ใหญ่บ้านมาแก่ข่าวยังเหมือนเสา คนเนาะเขามาเยี่ยมมาหยามซื้อผู้ใหญ่บ้านว่าอย่างบุญถมบุญแต่ง รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองนะ <laughs> บุญถมบุญแต่งแต่งให้เขาคือคืออย่ามาแต่งมาติเออ
แม่
ยายทวดหนีปวดหัวแทนเนาะแกจังว่าปล่อยว่างแม่นหยังเดี๋ยวนี้
แม่ พ่อเมาเหล้าค่ะ
เมาพ่อก็นอนแล้วลูกปล่อยพ่อนอนไปเถอะ อืม
แม่น้ำเย็น
บุญถมบุญแต่งดราม่ากันบึ้มบึ้มบึ้ม
แม่น้ำเย็นโดนเสื้อพอเพียงแล้วเนี่ย
ถ้าคอยเลี้ยงลูกคอยก็ยังยากกว่าแห้งแล้วลูกอันสามคนหนึ่งแพ้วพ้าลูกน้องเป็นสิบเป็นร้อยมุเจ้าว่าปัญหาสิหลายปันใดแล้วมาเอฟซีอีกเป็นแสนเป็นล้านบัดนี้ ผู้หนึ่งว่าจังหนึ่งผู้หนึ่งว่าจังหนึ่งผู้หนึ่งว่าอีกจังหนึ่งผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งกับปกป้องสุดฤทธิ์ผู้หนึ่งกับจอบด่ามาสุดฤทธิ์เออ นิดก็บ่ได้หน่อยก็บ่ได้มาช่องน้องเคสอีกบัดนี้ น้องเคสจะไปไลฟ์ไหมน้องเคสจน น้องเคสจนว่าอีหยังนออันหนูต้องตอบหน้าหน้าเฟซแล้วค่ะเพราะว่าทักมาถามหนูน่ะไหม
แม่เหม็นขี้หมา
ทักไปถาม เจ้าคือเบิ่งว่า เอฟ ซี ครูจินหลายปันใดทักไปถามทุกคนนั่นแชทมันสิบ่ค้างบ่เอาเออ เขาพออ่านแชทก็ว่าเขายิงอีกเออแต่อยากหัวหรอ เขาไม่อ่านแชทก็ว่าเขาอีกเนาะพี่น้องโอ้ย ปล่อยก็ยากลูกยากเต่ายากน้ำขายของเห็นแต่แม่พึ่งเขาเจ้าด่ามาอีกแล้วแม่พึ่งเขาด่ามาอีกแล้ว อันยาย่าหญิงเธอทำไมไม่เอาเฟซใหม่เธอมา ดู อันอย่างสาวกาฬสินธุ์อย่างนั้น เอามาเบิ้งมันจะเห็น อันเธอเอาเฟซนี่มาเบิ้งมันบ่เห็นเด้อผู้ใดถือล็อกเฟซ อันคนเนี้ยโกโก้ถือหาดถือขามาล้างขาก่อนในห้องน้ำอันมืดมิด <laughs> ห้องน้ำมีไฟไหลสดเลยเอาไฟไหลสดมาใส่ห้องน้ำไว้ หลอดไฟขาดเสียบมันไฟไหลสดนี่แหละใส่เออมาไหลสดได้ห้องน้ำนา นี่ฉันมีแว่นตาผู้ใหญ่บ้านเก๋ไก๋สไลเดอร์บ่ เก๋บ่พี่น้อง <laughs> กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋
มัน
เออ morning morning แว่นตาซิ่งบ่พี่น้อง แว่นตาซิ่งบ่อ้ายมีเขาอยู่แล้วก็ดึงจะก็ไปหาอ้ายก็นอกสายตาที่บ่แค่บ่สน หรือตน ใจ มันพังไปหมดแล้วเหตุใด นั่นนะใจเจ้าของขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิกิกับสลัดกับแก๊กพนองมังมับนังปองแปงมังแมงมังแมงในชีวิตเธอ เออเออตีเห็นอย่างอยู่นี่ อุ้ยปานพี่บาเว้าไรก็บ่เจอเออขายช่วยหน่อยนางน้อยอู้พี่จะตายวันนี้ วันนี้เหนื่อยมากคือคือปกติก็ขายได้อยู่แล้วไงแล้วทีนี้มัน มันมาอีกแบบบึ้มบึ้มขนาดพี่ฝากร้านไม่ทันเขาดิ
แม่เล็บตามค่ะ
เออเดี๋ยวให้พรุ่งนี้ให้พ่อตัดให้ เมื่อยไหมพี่น้องจักอีหยังเป็นอีหยังบัดนี้ของบ่พอกันอันกะสิอันผู้ใดสร้างก่อนสร้างหลัง
แม่พอเพียงเจอมีดตัดเล็บแล้ว
ผู้ใดโอนผู้ใดป่ายทาง
แม่เจอมีดตัดเล็บแล้ว
ปวดประสาทก็เลยพักสักก่อน
แม่เจอมีดตัดเล็บแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวค่อยตัดแม่จบไลฟ์ค่อยตัด ก็เลยพักสักก่อนปวดบ้างสายตาสิเป็นแนวใหม่แล้วก็เลยคลายเครียดให้เจ้าของ เครียดไหมพี่น้อง <laughs> เครียดบอกมันมันมันเครียดจนสิจนสิเป็นบ้าก็เลยหัวไปเลยนะแม่เออ ปวดหัวปวดประสาทไปอ่านดราม่าเขาเจ้าก็มาโซเฮายุงสั่นล่ะเขาเจ้าก็มาเว้าให้ฟังยุงสั่นล่ะเขาเป็นหยังกันเขาเป็นหยังกันเบิ่งแน่โกโก้ถือกล้องข่อยเปียกผู้ใดได้กล้องนี่อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ถือคาบโกโก้คาบกาแฟโอ้ยยังดอกเสียวซ่อนเพราะว่ามีคนซ่อนโอ้ยลูกเต่าอืม บ่ได้กินซ้ำโกโก้ซองนึงเมื่อกี้ เฮียถิ่มซ้ำ ดื้อหลายจังซี่ล่ะพี่น้อง จักถ้วยจักซ้ำจักโจกจักมาม่าแล่นต่ำความหน้าความหลัง เมียนเซ็ตยุงสั่นละเดี๋ยวก็อ้วกเดี๋ยวก็ไอ้นะอันนี้โอ้ยลูกเต่า เอออารมณ์ดีเนาะสันขอบคุณค่ะโบกมือทั้งทายพี่แอ๊ะจ้า เออ นี่ไง เออนี่ล่ะผู้ใดสิเอาเด้อจ้ากาแฟ หักมาหลังไม้ก็ย่อยๆแต่ส่งสิเอามื้อนี้มื้ออื่นบ่ได้สองสามมื้อเด้อแม่พึ่งขอ ทยอยก่อนมันหลาย มันหลายโพดสร้างเอาผู้ละสามชุดเอาผู้ละห้าชุดเอาผู้ละสองชุดจังสิ มันก็บ่เกิงกันสร้างไปแล้วเออก็ค่อยๆทยอยเด้อผู้ใดได้สร้างก็อย่าว่าแม่พึ่งเด้อ
แม่
ใครสิเอาโกโก้ล้วนน่ะได้เลยเพราะว่าโกโก้แม่พึ่งย่างหลายผู้ใดสลับกาแฟก็รอจักหน่อยผู้ใดเอากาแฟล้วนก็รอจักหน่อยจะเอาโกโก้สองกล่องกาแฟกล่องหนึ่งก็ได้หรือว่าเอากาแฟล้วนก็ได้จ้า
อัง นี่เอาไป
ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นเห็นไหม คอยเมียน้ำด่ามา ไปหาว่ามัน แม่ผู้ใหญ่บ้านมาสิมายึดสมบัติวะติไปหาบ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านมา มาสั่งความวุ่นวายอย่างโอ้ยอยู่ในช่องเราด่าแล้วว่าสั่นไปเห็นอยู่ช่องลุงทิศอีกเขาส่งมาให้เบิ่งแห้งบึ้มบึ้มอยู่
ยี่สิบห้าสตางค์หรอใช่ไหมแม่
เออ ทำไมยายทวดถึงได้ย้ายออกไปอย่างสินะขึ้นหัวขอเขาก็เลย ตามบึ้มบึ้มโอ้ยข่อยก็บ่รู้จักน้ำดอกเด้ออืม
ยี่สิบ ห้า
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเราติ
ห้า
บรรดา เอฟ ซี
ห้า
เบี้ยเรื่องของชาวบ้านคืองานของเราห้าสิบตังค์สองเหรียญก็เท่ากับหนึ่งบาทลูก เท่ากับหนึ่งบาทนะครับอืมทั้งเรียนออนไลน์ทั้งลูกเรียนออนไลน์ทั้งขายของทั้งเป็นแม่บ้าน เออทั้งสอมรถทั้งขายออนไลน์โอ้ยพี่น้องเป็นยังไงพึ่งคือต้องล่าเรื่องไปเพราะว่าถ้าคิดคิดคิดหลายนี่ประสาทกินค่ะ ประสาทสิ ปวดหัวแทนเลยว่าติฮิว ลามาจะลามาหลายละลามาลามาลามาอืม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับก๋วยเส้นอืม เขาอยู่ของเขาสุขสบายแม่นกเล่ากับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้า น้องเคสก็มีหน้าที่เรียนหนังสือเออนักร้องนักดนตรีเขาก็ทำงาน เอออย่าไปอิสาลิสยาอย่าไปจ้องจับผิดอย่าไปยากน้ำเขาไปจังสันนะเออ เห็นเรากับเมื่อยน้ำเนาะเออเขาเป็น เอฟ ซี เขาก็อะไรลูก ห้องตาห้องตาก็สิอยากนอนก็สิอยากหยัง
กินอ่ะ
อะไรใคร
แม่
ตอนไหนคะ
แม่เอาข้าวให้พอเพียงกิน
ก็ก็กินข้าวสิคะลูกเออ จอบดราม่าบัดนี้
แล้วแม่อะ
ว่าแม่นดราม่าหลาย
เผ็ดให้พอเพียงกิน
ดราม่าหลาย อีหยังนี่ อ่านพอออกออกเลยโอเบื่อโอเออแมนอยู่ดอก น้องกิฟ พยาบาลกิฟว่ายังไงมีโปรกาแฟเด้อสีบ้าแม่พึ่งบ่บอกอีกเออแม่พึ่งเขาบ่บอกแน่เหมือดเขตมือใดเหมือดเขตมือนี่มืออื่นมือฮื้อล่ะ มายามใดก็ขายยามเพื่อนขายสามมือฮอนที่ยี่สิบอืมแต่ว่าลูกค้าเก่าแม่พึ่งนั่น จองไว้แน่จองไว้ให้ข่อยแน่เงินเดือนข่อยออกข่อยจ่ายเจ้าเครื่องนึงได้บ่ เออเอาเอาแล้วแต่แล้วแต่บริการทุกระดับประทับใจ สามแถมหนึ่งบ่แม่นสองแถมหนึ่งเห็นบ่ข่อยเบื่อแล้ว
แม่ หนังสือมีตังค์ด้วย
อืม เออ ใส่ อันผู้ใหญ่บ้านใส่อันคือผีจีนแม่พึ่งใส่คือหยังล่ะใส่คือบ่ คือบ่พี่น้อง อ่ามาจนได้ของมันต้องมีของมันต้องมีอันนี้ของมันต้องมีนั่นแหละพี่น้องฝากไว้ในเด้อโกโก้กาแฟ เออโกโก้สองสองแถมหนึ่ง
แม่ตังมีเยอะแยะเลยอ่ะ
โกโก้สองแถมหนึ่งดีท็อกก็มีหืม
แม่ตังมีเยอะแยะเลยอ่ะ
จะมีไอ้น้ำด่ามาเออมันยังดอกลูก
มีตังเยอะแยะเลยอ่ะ
โกโก้ข่อยขวมเมื่อกี้ เออ
แม่
โบกมือทักทายประตูค่ะสวัสดีค่ะ เห็นเห็นลูกชายส่งหมูยอส่งกุนเชียงบ่าวอุดรเนาะโอ้ย แล้วก็น่ารักเลยเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะเราเห็นน้ำพ่อน้ำแม่เราดีดีเราเห็นน้ำแม่เราดีดีเห็นเห็นแต่บ้านไปดูคลิปเนาะ เห็นนั่น แม่ผู้ใหญ่บ้านกำลังเก็บถ้วยค่ะโอ้ยยายต่อยมาสั่งไว้บอกว่าบ่ให้แม่เฮ็ดอีหยังมาสั่นแม่เรากับคนมันคนขยันน่ะแม่ เออ แม่ค้าไม่เหวี่ยงไม่วีนติบ่บ่จ้าบ่เวียงบ่วีน <laughs> ตามใจลูกค้า เออลดแลกแจกแถมอืม ลดแลกแจกแถม บริการทุกระดับประทับใจจ้าแม่ค้ากับแม่ค้าอินดี้เนาะขายตามอารมณ์เนาะ <laughs> แม่ค้าอินดี้เนาะเออ ลูกลูกค้าทักทักมาซื้อเอาดิเนี่ย <laughs> ลูกค้าทักมาซื้อบัดติเออเขาจัดโปรยังบ่รู้เรื่องอยู่คุณแม่บุญมาก เอาโปรสองเทเอาอ่ากาแฟหนึ่งชุดว่าสั่นเฮ้ยเราเคยสั่งสามกล่องกับไปคิดราคาเต็มแล้วเก้าร้อยห้าสิบแล้วก็บ่ปากวันนี้ก็เลยไปเบิ่งก็เลยไปแก้ราคาแล้วเหลือหกร้อยหกสิบแล้วเก็บไปทางกำลังกินโกโก้คือกันเออจ้าแมนแสบอืมโกโก้มันกินยามมันขึ้นเลยไงอันกับอันกินกาแฟมันอาจจะกระตุ้นนิดๆอาจจะนอนบ่หลับแต่ว่ามันไม่บีบหัวใจเด้อบางคนก็กินแล้วยิ่งหลับดี บางคนยิ่งกินยิ่งหลับดีเมื่อนี้แม่เพิ่งนอนสองรอบคุณปวดประสาทแม่ปวดหัวปวดหัวน้ำลูกน้ำเต้า สอนการบ้านลูกเธอสีแล้วอืม ฝากร้านให้หน่อยนะนางน้อยนางน้อยยังไม่นอนเหรอ แม่ค้าไม่เหวี่ยงไม่บินกำลังกินโกโก้โอ้แว่นตาเนียนใส่สวยงามซื้อ <laughs> ดังอยู่พี่ละ ดังอยู่นี่แหละเออปังปอนสวัสดี น้องเลิฟสวัสดีน้องเลิฟ เอ้ยน้องเลิฟลี่น้องอ้วนสวัสดีปังปอนสวัสดีพี่หลวยสวัสดีสวัสดีจ้านั่นคุณย่าเว้าพื้นมาเลยเว้าพื้นคุณย่าอยู่ เว้าพื้นคุณย่าอยู่เมื่อกี้คุณย่าน้องนาริตะโอ้ยพาพาวันอาทิตย์มันบ่จ้า นี่อย่างก่อนแนวเป็นนั่นกระดูก คอบ่ กระดูก <laughs> สื่อโลกเพิ่นไหม กระดูกคอเสื่อมเคลื่อนทับเส้นประสาทว่าสั่น เปลี่ยนซีท่อนว่าติ <laughs> เออเบิ่งได้หาตาได้คือผู้ใหญ่บ้านเอ้ามาแล้วสาวกาฬสินธุ์มาแล้วยาย่าหญิงกาฬสินธุ์มาแล้ว แม่ผู้ใหญ่บ้านมาเบิ่งขอบคุณค่ะ <laughs> หาแว่นตาขายโปรกาแฟสองแถมหนึ่งจานฝากร้านบ่ท่านเขาดอกไปที่หลังไหลไปคุบไปเก็บไปน้ำเอาอืมนี่ได้ลูกค้าเก่าสั่งมากาแฟกับพ่อขายหยาดกันยืงยางว่าสีแพกกับ ส่งกาแฟกินเมื่อกี้ความบึ้มหนึ่งอืม เขาด่ามาว่าที่คุณยา <laughs> ลามาว่าซั่นเขาลามายายทวดยายทวดหนีว่าซั่นยายทวดหนีไปนอนบ้านสีแหล่ๆว่าซั่นโอ้ยเพิ่นก็ไปพักไปผ่อนเนาะบ้านเราหลายอย่างก็ดอยายทวดเราว่าอึด ผู้นั่นดอกเราก็อยากให้ดองเราอยู่สุขสบายเนาะมาแล้วก็อยากต้อนรับขับสู่เนาะอยากให้อยู่อันเทิงเฮือนว่าอัน เกิดเจ็บเกิดเป็นมา อยู่จังสันบ่มีผู้เบิงบ่ล่ะอยู่ทั้งบ้านโอดห้องโอดห้องโอยก็สิได้มีผู้ได้ยินน่ะนะแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกยายนวลมามามาอยู่เป็นหมู่นะเอ้ยยายนวลเราคือเป็นสาวขึ้นเนาะเราย้อมผมแม่นบ่ เออมาเที่ยวนี้หน้าตาสดใสเนาะพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะแปลว่าเห็นสามคนน่ะแม่นาริตะ อันยายนวลละกันคุณย่านกถ่ายรูปน้ำกันปุ้ยสามรุ่นสาวสามสาวสาม generation น่ะแม่เออเบิ่งดีเนาะพี่น้องเนาะดราม่าผ่านไปเฮาเลือกยิบยกยิบเอาแต่ความสุขความแบบว่าเออเพิ่นได้ลูกดีเนาะลูกเพิ่นดูแลดีเนาะบ้านช่องห้องหอเพิ่นเพียบพร้อมเนาะจังสิแม่เออรักษาแม่เท่าใดเขาก็รักษาได้เนาะโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนภูมิใจนำเออ เอฟ ซี เอฟ แว่นได้เปล่าสั่นใช่บ่อยากได้ไหมน้องอ้วน <laughs> อยากได้บ่อยากได้บ่เออขายต่อได้บ่ <laughs> พวกดราม่าสงสัยขาดยาเออขาดยาทั้งสมองอืม <laughs> จักเขาเจ้าก็แปลกด้วยเนาะอุ้ยอันเห็นได้หยังอันอันนึงอันน้องตุ้ยว่าอัน อยากให้ผมเฮ็ดคลิปอีหยังคอนเทนต์หยังเสนอมาเด้อครับคนหนึ่งก็เลยบอกว่าอยากให้น้องตุ้ยตัดผมให้ย่าทวดว่าซั่น อีกคนหนึ่งก็ไปด่ามาคนนั้นน้องตุ้ยไม่มีเวลาหรอกค่ะเขาต้องทำงานอย่ามาสั่งอีหยังสินะ
แม่ เขาเอาน้ำมาให้
ขอบคุณค่ะ อย่ามาสั่งเขามากเกินไปอีหยังประมาณนี้แหมเพิ่งก็งงโอ้ยเนาะนิดกับอะไรแอะกับอะไรแอะกับอะไรเออ ต่างคนต่างความคิดต่างจิตต่างใจเวลาเราจะแสดงความคิดเห็นเราต้องมีมารยาททางสังคมด้วยเด้พี่น้องไปตีไปไปติไปแซะไปเซาะกันเกิดเรื่องเกิดราวบางคนนี่ อันคำโซเชียลนี่ฆ่าตัวตายก็มีได้พี่น้องมันมันมันรุนแรงเลย
แม่จ๋า
คำเว้าคนนี่ซ้ำมีดโกนฆ่าคนให้ตายไม่ตะกี้แม่พึ่งขายประกันเด้อ แม่พึ่งขายประกันแล้วคนมาว่าแม่พึ่งแม่พึ่งรับบ่ได้ไหม มันบ่เป็นเรื่องจริงแล้วเฮาเซนซิทีฟไหมฟาดเกือบเป็นบ้าตายพี่น้องเออ อีหยังสิล่ะแบบโอ้เจ้าเอาเงินไปจังซั่นจังซี่ตายบ่ได้เงินเลยโอ้ข่อยปวดประสาทข่อยเบิดหนีเลยข่อยเคลียร์เจ้าของแล้วข่อยหนีเลยข่อยบ่เฮ็ดเลยคันคนมาเว้าอีหยังให้หลายๆนี่เสียสมองขนาดเลย อีหยังนี่นวพร
โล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 
เสียประสาทเมื่อกี้ไล่สดซ่อมกระดามาโจมตีโอ้ยโอ้ย อยู่หน้าห้านกะสิเออคันแม่นหน้าห้านอีหลีคือสิตีกันเนาะอยู่นี่แสงทองฟินแลนด์แบ่งเป็นก๊กเป็นฟักเป็นไฟไหม
คะ สาธุขอให้ไทยนะแม่
แต่กี้มีแต่พริกกับแพ้วก็ฮักกันนึงเดียวบ่ได้มีหยังเด้
มีแต่สาธุ
บ่ได้มีทีมงาน
ก่อนขอให้ไข่
ก็บ่ได้มีไม่เอาครับลูกก็บ่ได้มีหยังก็บ่ได้มี เอฟ ซี หยังแบบมากมายขนาดนี้เพราะแต่อัน ซุ้มเก่าออกไปซุ้มใหม่ขึ้นมานี่ปะ แบ่งเป็นบ้านนั่นบ้านนี่บ้านนี่บ้านนั่นมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ว่าเราหยิบยกข้อดีก็คือน้องๆเขาได้รับการสนับสนุนที่ดีนะแม่ แต่ว่าในในทางที่แง่เราก็คือตีกันเองสิก็บ่ดีบ่บ่ชอบไหมแต่ว่าแต่ว่าบางบ้านเขาน่ารักนะ แบบแบบบ้านน้องเต้ยอย่างเงี้ยเออก็สนับสนุนอาจารย์นักดนตรีด้วยบ้านทีเคก็สนับสนุนอาจารย์นักดนตรีไปด้วยสิบางบ้านก็น่ารักอะแม่บางบ้านกับเจ้าอีหยังเออเฮาให้กำลังใจกันดีกว่าให้กำลังใจกันดีกว่ากินโกโก้กินกาแฟนาริตะกินคอลลาเจนดีกว่าเด้อพี่น้องอันดีท็อกจะพามาสั่งเด้อจ้าขาดตลาด เขามาสั่งไว้ผึ่งสิบกล่องกับบ่มีไห้มาสั่งหากล่องกับบ่มีไห้
ลาก็สีเพียสิ
ตัวแทนน้ำกันตัวแทนดีเลย
พูดดังลาก็
วีพีอยู่อหย่างสมุทรปราการก็มาถาม
ไอ้
กับบ่มีไห้อันที่เห็นนี่พี่น้องบ่ได้นั่นดอก
ไหนก็ไป
ลูกค้าต่างประเทศเขาสั่งแล้วเขาเอาแต่แต่ซองแม่พึ่งก็เลยเอากล่องมันมาตั้งโชว์ซื่อๆเวลาคนเอาแม่พึ่งก็เอาสต็อกข้างนอก เนี่ยอันบนนี่มันเป็นของแต่ว่าอันนี้ของจริงอยู่สิ สิว่าแม่พึ่งมีหลายคือบ่แบ่งสินะ
เตีย
มันเป็นของโชว์เพราะว่ากล่องมันเป็นกล่องเปล่าที่ เอฟ ซี ต่างประเทศเขาซื้อแล้วเขาให้ส่งไปแต่ซองกล่องเขาไม่เอาแม่พึ่งเลยเก็บกล่องมันไว้กล่องมันสวยดี
เหยียบขี้เลยเด็กเรีย
มีรูปแพ้วผ้าห่อมกันเลยนั่นไปซื้อ
เหยียบขี้เลย
เป้าซื้อเริ่มเยอะ จะเยอะแล้วซุ่มเก่าออกไป ยังบ่ปันใดเพราะหลังๆมาห่วงเอออีหลี อันเก่ากับเก่าไปใหม่มาเนาะเออกับกับพยายามมองข้อดีข้อดีก็คือ คนสนับสนุนแสงทองฟินแลนด์หลายขึ้นแต่ขณะเดียวกันหลายคนก็หลายความคิดไงพี่น้องมันก็เลยทะเลาะกันตีกันอยู่จังสิ
จ้ะ
เออ พยายามหยิบอะไรที่มันมีความสุขอะไหมอย่างที่มีความสุขกัน
นะคะ เนี่ยสาธุขอให้ใครนะแม่
รับเอาอันไหนมันเป็นความทุกข์อย่าไปอย่าไปเอามาชีวิตคนมันแสนสั้นนะไหมพี่น้องไม่มีใครอยู่ถึงร้อยปีเลือกเลือกจะเสพสิ่งดีๆเลือกจะ อิจฉากันริษยากันเว่า พิษตับกัน มันใส่กันนั่นสิมันบ่ดีพี่น้องเออปล่อยวางแล้วกะอันใดมีความสุขพี่เขาสิลองล้ำทำเพลงชุดอลังการขนนกขนหนูขนแมวก็หอบมาชุดใหม่ผู้ใหญ่บ้านแพ้วพ้าวตัดใหม่สุดรอบเออซ่าอลังการงานสั่งเฮียคอยอุตส่าห์ไปหาแว่นคือผู้ใหญ่บ้านมารอวะ <laughs> อุ้ยเสือหัดหลอกได้หนึ่งตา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 เสือเสือยายจูนได้นี่เสือเอฟเรามาอืมแว่นตาคอยหาไม่ได้สองอัน <laughs> สามอันบุญ เอฟมาสามอันเลยจ้ะอีกอีกสีหนึ่งไปทางไหนเนาะ อีกสีหนึ่งอยู่ใส่บุ นี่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 อีกสีหนึ่งหุ่นได้มาสดๆร้อนๆท่านได้แกะสำได้แกะให้เบิ่งสีนี่ กูอยากได้บ่
อะไรอ่ะ
<laughs> เออ ร้อยเดียวอะติร้อยเดียวก็เสียวได้บ่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวก็เสียวได้แว่นตา <laughs> แว่นตาผู้ใหญ่บ้านอุ้ยใหม่แกะก่อนอันนี้สีฟ้าอันนี้เอาไว้เอาไว้สีฟ้าหรือสีเขียวอะ
สีฟ้า
อุ้ยสีเขียวก็น่ารักนะพี่น้องปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยเห็นบ่
ถ้าพี่อยากใส่สีเขียว
โอ้ย อ่าพอเพียงใส่พอเพียงใส่ให้ท่านผู้ชมดูสินั่นมีสองอันพี่น้องจับบ่อ่ะใส่ใส่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยโลโลลาโลโลโลเล
โลเล ละ
โล <laughs> อันละลาลาลาสีนอนกับบ่นอน
ใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะ
เออใช่น่ะเออ
บัว โทชี
อันน่ะอันน่ะอันน่ะน่ารักปะน่ารักปะ
นะเป็น นะ
อีหยังนี่เออเม่นได้แล้วเบาซื่อๆอีหยังนี่ เป็นกำลังใจให้แสงทองฟินแล้วโอ้ยมันอันคอมเมนต์มันเลื่อนหญิงเบิกอยู่แต่หญิงบอ
แต่ว่าพอสีเดียสีนี้
บอเม่นเออ หญิงเม่นบ่ได้ฮ่าฮ่า ก็ดีคือกันบ่ต้องเม่นเบิ่งซื่อๆเออนั่นล่ะดูเฉยๆบางเทื่อพี่เบิ่งไลฟ์สด
อย่างนี้ต้องเจอแบบนี้
พี่เบิ่งซื่อๆได้พี่ขี้ข้านพี่เม่นบ่เก่งอันซุ่มเม่นเก่งๆนั่นเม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 ่นบอกจ้าเม่นหลายๆถือบอกเห็นบอกคือจังตุยหนุ่ยบอกว่าอันอีหยัง คอมเมนต์ใน YouTube นี่เขาตอบได้ทุกคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์อยู่ใน Facebook น่ะถ้าเขาไปตอบว่าขอบคุณครับขอบคุณครับตอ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 บทุกคนน่ะ
ตา
Facebook มันจับมันบอกเลยจ้ะ
ตา ตา
มันสิหาว่าเป็นสแตมเป็นอีหยัง
ตา
น้องน้อง
สินะ
ตา
ทำไม
นอนเว้นจ้าลูกสาวนอนเว้นแล้ว
แว่น
ตา
ก็บ่อยากนอนจักทุ่ม
ใส่
สาธุ
จักงาน
แว่นนี้หน่อยเหรอ
แล้วขอให้ไข่
เออ เออฝากไว้ด้วยเด้อพี่น้องแพ็คของต่อ
แม่
ไป
นี่กาแฟโกโก้
ที่แบบ
สองแถมหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหมดเขตที่ยี่สิบเด้อ
อ๋อเหรอเหรอ
หมดเขตที่ยี่สิบจ้าฟ้าวเอาฟ้าวซื้อฟ้าวแล้วเออทยอยจัดส่ง
ยิงปิงใส่แว่นด้วยส
ส่งสาส่งไว้เพราะว่าบ่อยากออกไปเอิญพนักงานเขามารับไงพี่น้องเออรอบส่งของวันวันนี้วันไหลรอบส่งของน่าจะเป็นวันจันทร์
ิ วันนี้วันที่
วันจันทร์พนักงานเขาจะมารับอย่างเงี้ยเออ
วันนี้วันที่
มื่อนี้วันหยัง มื่อนี้วันหยังพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
วันนี้วันที่
วันพฤหัสอุ้ยวันจันทร์คุณ
วันนี้วันที่
เจนที่จังสิมารับอืม
แม่
ทยอยจัดส่งเด้อจ้า
วันนี้วันที่
อ้วนเข้าทุกบ้านเลยตอนนี้
วันนี้วันที่
หน้าเฟซเต็มแสงทองฟิลานี่น่ารักน่ารักเออไปตามโลดมองได้เขาแจกตั๋วฟรี <laughs> แม่จูนก็ว่าสิแจกแม่จูนแล้วสิบินแล้วเด้พี่น้องแม่จูนแล้วสิบินแล้วไลฟ์สด ไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์กับสิบอกเอ้า <laughs> อีหลีแพ้วพ้าวน่ะถือบอกเห็นบอกแม่พึ่งไล่มือละเทือ ไล่ไล่เออหมู่บ้านไล่สามเทือเนาะลูกไปโรงพยาบาล
อืม
หมู่บ้านไล่สามเทือมื้อนี้เขาก็ไล่เทือเดียวโพดกับโพดเดียวแม่พึ่งบ่โพดดูเด้เออโพดหนึ่งวันหนึ่งโพดวันละหนึ่งสองโพสครับโนครับลูกของพี่ไข่ลูกเออ โพสหนึ่งสองโพสก็พอว่าเป็นโพสนำโพสนี่ บอกสนั่นหวั่นไหวเออ ใช้ให้เป็นประโยชน์นี่ยังนี่หนูลดสี่
เอาสีเขียว ต้องเอาสีเขียว
สี่กิโลขี้ดีขนาดแมน
ต้องเอาสีเขียว
อ่ะได้ได้ได้โอ้ยพี่น้องพาลูกนอนก่อนอ่ะอ่ะปิดคลิปก่อนปิดคลิปเออลงลงกับจุดปุด
อย่าลืมกดไล
ลงจุดปุดป่านหมอลำซิ่ง
ค์ กดแชร์กด subscribe ให้พึ่งลูกสาว
เซียน
เรียนซ่า
ซ่า จากตาจากไปด้วยแว่นตาน้อยๆสองอันกระดิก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 
ถ้าเพียงอยากเอาสีเขียว
คือว่า คุณอ่ะญาติกันใส่อ่าไม่เอาสีดำจากไปด้วยแว่นตาผีจีนแบบเหมือนผู้ใหญ่บ้านปินแดนกระดิกกระดิกกระดิกของมันต้องมีของมันต้องมีฝากไว้ด้วยเด้อกาแฟนาริตะ
กระดิกกระดิกกระดิก ฝากได้ด้วยดอก
โกโก้นาริตะโปสองแถมหนึ่งสุขภาพแข็งแรงทุกคน
โบ ลาเดตา แข็งแรงคนค่ะอย่าเจ็บอย่าจน
สุขภาพแข็งแรงอยู่รอดปลอดโควิดนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แข็งแรง ปลอดภัย ดีค่ะ สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ ปิดกล้อง